ขาย Mercedes-Benz ML 250 AMG DYNAMIC ปี2012รุ่นท็อปสุดเต็มไปด้วยออปชั่นพร้อมรุยทุกสถานการณ์ข้อมูลรถยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น ML 250 AMG DYNAMIC ปี2012สีดำระยะทาง100,000กิโลเครื่องยนต์ดีเซล2.1ลิตรเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ 7G t r o n i c p o s ขับเคลื่อน4ล้อจุดเด่นรุ่นท็อปสุดชุดแต่ง AMG รอบคันล้อ AMG เบาหนังแทบปรับไฟฟ้าเครื่องยนต์แรงดีเซลเทอร์โบประหยัดน้ำมัน14-16กิโลเมตรต่อลิตรขับเคลื่อน4ล้อช่วงล่างนุ่มแน,น่กนกอถนนเป็นเยี่ยมออปชั่นครบครันไฟหน้า LED บวก Daylight ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าจอคอมมานด์ DVD Bluetooth กล้องถอยอุปกรณ์ล้อแม็ก AMG เบาหนังแทบปรับไฟฟ้าไฟหน้าระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP ราคา1นล้านสองแสนบาทมีบริการจัดไฟแนนให้ฟรีติดต่อโรงมออตโต้คาร์ศูนย์เก้าสี่สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's